วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวมัลลิกา จีนาคำ นายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอน ได้เปิดเผยว่า เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน มีแผนการฟื้นฟูและพัฒนาลำน้ำแม่ฮ่องสอน เพื่อพัฒนาให้เป็นพื้นที่สาธารณะที่ประชาชนจะสามารถเข้าไปทำกิจกรรมต่างๆ เช่น พักผ่อน ออกกำลังกาย สันทนาการ อีกทั้งต้องการพัฒนาลำน้ำแม่ฮ่องสอน ให้มีความสะอาดปลอดภัย คนในชุมชนได้ใช้ประโยชน์จากลำน้ำได้มากที่สุด ด้านนายกานต์ ปราณีตศิลป์ รองนายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอนได้กล่าวว่า สำหรับแผนฟื้นฟูและพัฒนาลำน้ำแม่ฮ่องสอน แผนในระยะสั้นหรือในปัจจุบัน เทศบาลได้มีการเก็บกวาดทำความสะอาดซากวัชพืชต่างๆตามทางเดินริมลำน้ำ การซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงเพิ่มจำนวนไฟฟ้าส่องสว่าง ส่วนในระยะกลางเป็นการบูรณาการเรื่องของงบประมาณ ซึ่งจะเข้าสู่แผนของเทศบัญญัติในปีงบประมาณถัดไป ส่วนในระยะยาวหวังให้ลำน้ำแม่ฮ่องสอนเหมือนคลองในประเทศที่เจริญแล้ว โดยจะได้มีการรณรงค์สร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณใกล้ๆกับลำน้ำให้มีความรักความหวงแหนและมีจิตอาสาในการดูแลรักษาแหล่งลำน้ำแห่งนี้ให้มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงามอย่างยั่งยืน
สำหรับการพัฒนาลำน้ำแม่ฮ่องสอนนะฮะน่าจะแบ่งคร่าวๆได้สามระยะนะฮะระยะสั้นในปัจจุบันนี้ระยะกลางในปีงบประมาณถัดๆไปนะฮะและอันสุดท้ายคือระยะยาวซึ่งเป็นเรื่องของความใฝ่ฝันในอนาคตเนี่ยนะครับสำหรับในระยะสั้นเนี่ยเราหมายถึงการเก็บกวาดนะฮะปัดกวาดในเศษ ซากพืชและวัชพืชที่ทับถมกันอยู่ตามทางเดินนะฮะตอไม้ที่ขึ้นมาขวางทางบ้างอะไรอย่างนี้ฮะและการซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานตามจุดต่างๆรวมถึงไฟฟ้าแสงสว่างครับในระยะสั้นก็จะเป็นการปัดกวาดและซ่อมแซมลักษณะนี้นะครับส่วนในระยะกลางที่เป็นเรื่องของการบูรณาการงบประมาณละซึ่งก็จะเข้าสู่แผนของเทศบัญญัติและก็จะอยู่ในปีงบประมาณถัดๆไปก็คือ การจัดการลำน้ำทั้งระบบนะฮะซึ่งเราหมายถึงการจัดทำแผนที่ทางเดินน้ำทั้งระบบนะฮะหมายถึงน้ำผิวดินที่เคลื่อนที่ผ่านเมืองเราทั้งเมืองเนี่ยทั้งที่อยู่ในลำน้ำ สาธารณะที่เป็นเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติและที่เคลื่อนผ่านระบบ ท่อระบายน้ำต่างๆของเทศบาลด้วยซึ่งนี้จะเป็นการจัดการน้ำเชิงระบบครั้งแรกของเมืองแม่ฮ่องสอนนะฮะและสุดท้ายเนี่ย ในภาพความฝันระยะยาวเนี่ยเรามีความปรารถนาที่จะทำ ลำน้ำแม่ฮ่องสอนของเราเนี่ยให้เหมือนกับคลองต่างๆในประเทศที่เจริญแล้วนะซึ่งมีลักษณะเป็นเราเรียกว่าโครงสร้างเชิงวิกฤตในระดับเมืองนะฮะที่มีผลกระทบทั้งทางเศรษฐกิจสังคมรวมถึงวัฒนธรรมภายในเมืองทางด้านเศรษฐกิจคือการกระตุ้น การสานเสวนาของคนในเมืองใช่ไหมฮะซึ่งจะทำให้ลักษณะความผูกพันทางสังคมของเราเนี่ยสูงขึ้นในขณะเดียวกันก็ยกระดับการบริโภคจากภายในให้สูงขึ้นและดึงดูดการท่องเที่ยวเป็นแลนด์มาร์คใหม่ไปในตัวครับซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่บูรณาการร่วมกันกับทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
สำหรับลำน้ำแม่ฮ่องสอนเป็นลำห้วยที่อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเกิดจากตาน้ำและลำห้วยย่อยจำนวนหลายแห่งในเขตพื้นที่ต้นน้ำโดยมีต้นน้ำอยู่ที่บ้านหัวน้ำแม่ฮ่องสอนตำบลห้วยปูลิงและบริเวณใกล้เคียงมีระยะทางจากต้นน้ำไปยังปลายน้ำประมาณ สิบแปด กิโลเมตรไหลผ่านพื้นที่ต้นน้ำสามหมู่บ้านได้แก่บ้านหัวน้ำแม่ฮ่องสอนตำบลห้วยปูลิงบ้านพะโคโลและบ้านใหม่ตำบลปางหมูพื้นที่กลางน้ำสี่หมู่บ้านชุมชนได้แก่ชุมชนป๊อกตะวันออกและชุมชนหนองจองคำเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนหย่อมบ้านห้วยโป่งแขตำบลปางหมูบ้านท่าโป่งแดงตำบลผาบ่องและพื้นที่ปลายน้ำหนึ่งหมู่บ้านได้แก่บ้านศพป่องตำบลปางหมู